สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีคลิป บ็อกกลอง Roland R-70 นะครับผมตรงนี้นะครับลูกค้าส่งมาลงจังหวะนะครับผม ก็ เครื่อง ลงจังหวะได้ทั้งหมด100ช่องนะครับผมก็ลงจังหวะมาตรฐานที่ใช้ทั่วไปนะครับ ในรายการจังหวะนะครับผม จังหวะวัน จังหวะ slow slow zone double zone โบเลโร begin offbeat ตะลุงสองไม้ slow rock รำวง กลองยาวมโหรีอีสาน กัวราชา เซิงภูไทยคอนสวรรค์ชาชาชาลำเดินลำอื่นๆลำเพลินลำทั้งหมดครับผม ลำซิ่งดิสโก้จังหวะโซน รุมบ้า ลำวงลาวบัสโลบลาวแล้วก็มีจังหวะหมอลำเป็นจังหวะที่เป็นแบบ 4-4 กับ 2-4 นะครับผมจะมีของหมอลำนะครับจังหวะ 4-4 กับ 2-4 นะครับผมทีนี้การเปิดเครื่องเราก็เปิดเครื่องครับผมเปิดเครื่องเข้ามาตรงนี้ <coughs> การเปิดเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับผมเป็น จังหวะนึงโอเคนะครับผมเห็นไหม มันจะมีตรงนี้นะครับผม ช่องที่ 00ไม่มีจังหวะนะเป็นชื่อของผม by Dr.A ผมเป็นเครดิตของผมที่ผมเป็นคนลงจังหวะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนะครับมันจะเริ่มจาก 01 นะครับผมทีนี้การเล่นจังหวะนะครับเราก็ต้องกดไปที่ play ตรงนี้กด play นะครับกด play ตรงนี้ กด play ปุ๊บมันจะมี ไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับไฟจะกระพริบเป็น 00 เราก็กดเครื่องหมาย ตรงนี้ครับผม เดินหน้าถอยหลัง กดเดินหน้านะครับจาก 00 มันจะเป็น 01 มันจะเป็นจังหวะวัน 02 มันจะเป็นวันแล้วก็ fill in เป็นส่งวันนะครับผม slow slow fill in slow zone slow zone fill in นะครับผมเอาเริ่มมาที่จังหวะช้าๆก่อนนะครับผมไล่ดูให้ทีละจังหวะนะครับจังหวะ01นะครับจังหวะวอนนะครับผมทีนี้วิธีการกดเล่นนะครับผมเราก็กดเล่นตรงนี้เลยครับผมกดเล่นตรงนี้ <coughs> ขอไปครับ เนี่ยอันนี้ tempo ลดจังหวะช้าเร็วได้เรากดเล่นครับผมนะ นี่เร็วเกินไปใช่ไหมล่ะเราก็กด tempo ปึ๊บแล้วก็ กดหมายเลขได้เลยหรือจะเอา ตรงนี้ก็ได้ครับผมอันนี้ลบอันนี้บวกผมจะเอาสัก90นะครับกับ86นะครับผม ต้องเอา0กับ0 8 5จังหวะอันนี้ก็คือจังหวะวัน ผมจะไปส่งกลองนะครับผม มองไม่เห็นหน้าจอ เป็นอย่างนี้นะครับก็ถ่ายตามนะครับ จะส่งตัวนี้ครับผมส่งกลองไปที่ช่องที่1ก็จะเปลี่ยนไปอีกช่องหนึ่ง จะส่ง กดออกจาก tempo ครับผม แสงดาวสวยพราวดูเด่น เล็งเห็น ตาของเธอเฝ้าเพอ หัวใจละเมอ รำพัน ใช่ไหม จังหวะ สโลครับผม ตาดาดาดา ดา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  ตาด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 า ดา แล้วก็ส่งกลองปกตินะ กลับมาที่เดิมครับผม จังหวะ slow ครับผม ต่อไป slow zone ครับผม slow zone ครับผม slow zone ก็เราก็ส่งกลองครับ ส่ง ครับไปที่เดิม slow zone ก็ double zone ครับผม double zone ครับ โบเลโล โบเลโลครับผม ส่งโบเลโล โบเลโล
กินได้
ต่อไป begin ครับผม begin จะเร็วขึ้นหน่อยครับ100 begin ต่อไป offbeat ครับผม offbeat สอง beat ไปตะลุงครับผม ตะลุง สองตะลุง สองไม้ หมดสองไม้ครับ
โอ้
Slow rock slow rock ก็ช้าลงหน่อยครับช้าลงหน่อยครับ90 slow rock รำวงลาวครับเร็วขึ้นมาอีก มารำวงไทยครับผม 170นะครับผม รำร้องเพลงได้รำไล่รำเรฮาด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 า จังหวะ กลองยาวหรือจังหวะ มโหรีอีสาน นะ สันมีเรมีสันลาสันมีโดลาสันมีสันเดมีโดลาโดเรมีสันลาสันมีสันเดมีโดซอนมีเรมีเรโดลาโดเรโดซอนมีเรมีเรโดลาโดเรโดลาโซลาโดโดเรมีสันมี ลามีสันมีเรโดลาโดเรมีมีสันลาโดลาสันมีดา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  บัวราชาก็เพิ่มเสียงให้เร็วขึ้นครับผม บัวราชา เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพบหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขปลดเปลื้องทุกความสันดานเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกมันมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดโอ้เมื่อมีไฟไฟนะครับเพลงลูกเสือ จังหวัดเซิงครับผม เซิง ลาสันมีสันลาสันโดลาลาสันมีลา ลาลาสันมีลาสันโดลาลาสันมีลา สันมีเรโดมีเรสันมีมีเรโดลาโดเรมีเรโดสันลาโดเรมีเรโดสันลา ลาสันมีลาดาดาจังหวัดเซิง อุทัย จังหวัดอุทัยครับ อุทัย สามชา สามชา 35 สามช่าครับผม ลำเดินลำเดิน ลำทั้งหมดครับทุกลำเลยครับผม ไปดิสโก้ ดิสโก้ ดิสโก้ โซน โซนครับผม <coughs> ตรงโซน <coughs> ลุมบ้า ลุมบ้าครับผมเร็วขึ้นอีก <coughs> ลุมบ้า ลำวงลาว ลำวงลาวครับ มีลำวงลาว บัตรลบ บัตรลบ บัตรลบลาวครับผม ต่อไปหมอลำ44ครับหมอลำ24ดูนะครับในลำหมอลำ44กับ24อันนี้คือ44นะครับผมก็เป็นลักษณะนี้นะครับผมนี่คือง่ายๆนะครับผม ขอบคุณมากครับเสียงโทรศัพท์ดังมาพอดีเลย